วันนี้เราจะมาเล่นเกม
หมาเต็มครับ
จุ๊บ
คนแพ้นี่ได้เปรียบนะน้อง
คนแพ้ได้เปรียบ
ถ้ามันมีตัวนี้นะ
ใครมันเดินตัวนี้วะ ไปเก็บเก็บเก็บ
โอ้ย
มันได้23เองอะมันหายไปไหนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย มึงได้อะไรนะ
ฮะ 23
กูก็ได้23
เอา มันหายไปไหนหมดเนี่ย
เหี้ยมันหายไปไหนหมดวะ
เอาลองวางดิ ยิงชุบ ชุบ
เอ้ยไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มึงเดินตรงไหนกูก็ได้สองแล้ววะกล้อง แล้วมึงก็ได้สอง นี่สมองฉลาดไอ้สัตว์ นี่มีไหม นายกเนี่ยฮะ นายกมีสมองไหม เนี่ยแล้วเข้ามาดูกัน ไม่เป็นไรผมไม่กลัวฮะนายก แน่ใจนะ มั่นใจ 100% เฮ้ยเดินตรงไหนวะ เดินตรงนี้แล้วกัน อย่างน้อยมึงก็ได้สองแค่ที่สองที่
เชื่อยัง
เจอแล้ว ไอ้เอ้ย มันไม่ชีวิวอะ เหี้ยเฮ้ย แม่งเอ้ย เอาเดี๋ยวโอ้ยวางแล้วโอ้
เดินตัวไหนดีอ่ะ
เรือไม่ขึ้นเว้ย โอ้
เดินตัวไหนดีอ่ะ
เรือตัวไหนมึงก็ได้สาม โอ้ยบ้าเลย เจ็บคอแล้วเนี่ย นะ เออใช่ เดินตัวไหนมึงก็ได้สามไม้
อ้าวได้สองก็ไม่เอา
ก็กูเดินไปแล้วไงสองอ่ะ โอ้ย
อ่า
กูไม่แดก
อ่า
กูไม่ให้มึงแดกตรงนั้นหรอก มึงอย่าคาดหวัง มึงอย่าคาดหวังว่าชีวิตนี้มึงจะได้แดกสองตัว อ่ะแต่มึงก็ได้แดก มันเลือกข้างเลยนะแต่แก มันไม่เอาสาม มันอยากเอาสอง มันอยากให้ได้สอง โอ้ยไอ้หนึ่ง
ก่อนสอง three
เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน เออรอดแล้ววะ
ไม่หรอก
รอดแหละรอดแหละ
ไม่สอง
ยังไงมึงก็ได้สอง มึงเดินไปเถอะ มึงได้สอง เนี่ยถ้ากูเดินตัวนั้นนะถ้ากูเดินตัวนี้มึงได้สามแน่นอนกูไม่เดิน ไม่เดินให้ได้สามหรอกไอ้ ไม่เดินให้ได้สามหรอกเว้ย ได้ ได้แหละได้แหละได้แหละ เอาดิ
เนี่ย
เรื่อง
ถ้ามีตัวตรงนี้นะ
เดี๋ยว แป๊บนึง มึงเดินกูเดินตรงไหนมึงก็ได้แค่สอง ถ้ากูเดินตัวนี้ปุ๊บ มึงได้สาม กูเดินตัวนี้มึงได้สองอ่ะกูยอมเดิน กูยอมเอาเลยเอาสองไป เฮ้ย
1 2 3 4
24
เย้บอกเองอ่ะ รู้น้อยเงี้ย
โอ้ยน้อยมึงดิ
มันไม่ได้ติดอย่างเลยนะ
ฮะ เองชุบ เย้ มันยังจะเปิดเพลงนะไอ้ห่า ไม่เป็นไร อย่างน้อยกูก็แพ้เป่ายิงฉุบ น่าภูมิใจตรงไหนวะ ได้ที่สอง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบลงใต้แล้วเนี่ยเหี้ยเมื่อกี้ อู้วะ มึงเดินไปเฮ้อะตัวนั้นอ่ะ กูก็ได้แค่สองไม่ต้องคิดเยอะ ทำไมการแพ้เป่ายิงฉุบกับเกมนี้แม่งรู้สึกว่าแม่งโคตรดีใจชิบหายเลย จริงไหมก็ การแพ้เป่ายิงฉุบแต่การที่เราต้องมาเล่นเกมเนี้ยมันเป็นการที่แม่งโคตรดีชิบหาย
เราทางไม่คิดเลย ยังไงก็ได้สอง
อะไร เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ ทางไหนกูก็ได้สองแหละ แน่ใจ มั่นใจนะ กี่เปอร์เซ็นต์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแล้วแล้ว
ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์
รู้แล้วไม่ต้องพูด
เอา ตามันยิ้มแย้มอย่างเงี้ยกูมั่นใจเลยว่าใช่แน่นอน ไม่เอา ตายอย่างเงี้ยไม่เอาละไอ้เหี้ย เห็นไหมมึงก็ได้สอง แล้วกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไม่ต้องคิดมากอันเนี้ยนะครับเดิน จบ เบรกเย็ดเบรกเย็ด เบรกเย็ดเลยเบรกเย็ดเลยเมื่อกี้เบรกเย็ดเลย เอาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มึงดิ มึงจะสลับเพื่ออะไรกูถามมึงก่อน มึงจะสลับเพื่ออะไร ถ้าอย่างเงี้ยกูสลับงี้ก็ได้อะไอ้เหี้ย แม่ง มาซะขนาดนั้นกูสลับเอาก็ได้ เมื่อกี้วางแล้วเมื่อกี้วางแล้ว
ไม่ได้วาง
เมื่อกี้วางแล้วเมื่อกี้วางแล้ว
อยู่แบบนี้มันอยู่
อยู่แบบนี้ถือว่าวาง
โอ้
มันอยู่แบบนั้นถือว่าวาง
ยังไม่ได้วางมันอยู่แบบนั้นอยู่
อยู่อย่างนั้นก็ถือว่าวาง เจ็บคอว่ะ กูเดินอย่างนี้มันได้3มันได้4มันได้5แน่นอนไม่เอา งั้นเอา
ได้ที่ไหน
อยากเห็นไหมถ้าสมมุติว่าเดินปั๊บแล้วกูกินเนี่ยแล้วมึง1 2 3 4 5จบไหม ไม่เอา ไม่เดิน มาดิ เอาดิครับเอาดิครับมาดิครับ แล้วตัด มึงกดดู เร็วๆไอ้สัตว์เลย
น่าจะเคยเห็น
เพื่อไงทำ เดี๋ยวดูว่ามันกี่ทีวะ แต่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  แต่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  อะไรของมึงเนี่ย ไอ้ก็ไม่ส่งไอ้ตะกี้มานะแต่ มันไปไม่ได้เลย หมดแล้ว มึงไม่ต้องคิดหมดแล้ว อะไรนะ
สี่
กูได้23มึงเอาไง
สี่เอง
24 กับ 8
มึงแดกสามกูจำได้
24กับ8กับ23
เอาดีๆ
เอาดีๆ23
มึงอย่าเล่นอย่างนี้ดิ ใจสลาย ใจสลายแตกเป็นเล่น
เลยครับมุง
ฮะ
จะสลายให้มุงใจสลายแต่เล่นชิ้นเลย
ใจผมสลายฮะมุง หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
ล้านชิ้นเลยเป็นสิ่งเสี่ยงเก็บเป็นสิ่งเสี่ยงก็เหี้ยอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ จุบ
นะ
ยางยิงหยอมากระเป๋ายิงจุบ
เออ เอางี้ดีกว่าไหมถ้าสมมติเราว่างอย่างนี้แล้วเรากินเลย เอาวะ จะได้ไม่ต้องยืดเยอะ
ได้
จะได้ไม่ต้องยืดเยอะ ไม่เก็ตเลย ไม่เก็ตเลย
เราไม่แข่ง
อ๋อวางแล้ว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 
เฮ้ย
โอ้ ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ มันใช่ทางนี้เหรอ เออ
เออลืมไปเดินแล้วหรือวะ
เกือบลืม position ฟังเลยกล้องเชื่อพี่ กูเดินตัวไหนกูก็ได้สองอ่ะ มึงเชื่อกูดิ
เสีย เสียแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฮ่าฮ่าอะไรอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย มึงเลยได้สองจ้ะ
ไม่เอา
อ๋อ
ใช่ป่ะเออใช่แหละ
อ่า
ยังไงวะยังไงวะ
แล้ว
แล้วมึงยังไง
ได้เลย
อ่ะ
แล้วเก็บปุ๊บ
อ่ะ กูก็ได้สอง อ๋อเหรอ ไอ้เหี้ย
ได้อยู่แต่ว่า
ไม่ได้ <laughs> คุณเริ่มจะเล่นมุกนี้ใช่ไหม การเปิดซองนะครับทุกคนมันอันตรายมากๆเลยนะครับ
อยากไปกินทุเรียนนะ
กูก็อยากกินเปล่าวะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปสอนปอก น่าจะต้องรอติดตามเลยว่ายังไม่ได้ลง
ใช่
กินไปเถอะ ไม่ต้องเรื่องเยอะ เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย เปิดมาเพลงดีๆมั้งดิ เหี้ยกูฟัน
น่าอ่ะเลยนะ
เดี๋ยวฟันไม่เป็นสมุไรแม่งเลยเหี้ย
โยนไว้ใช่แล้ว
เร็วๆยังไงมึงก็ได้สองกูรู้ชะตากรรม
โอ้ย เหี้ย
รู้ชะตากรรมยังไงกูก็ได้สอง ก็มาดิครับ เฮ้ย ไม่เหมือนกูตะกี้เลยเหี้ยไม่เหมือนกูตะกี้เลย มาดิ เด็กเหี้ย ก็มาดิครับมาดิครับ กลัวซะที่ไหนไอ้น้อง มึงจะเดินไปตรงนั้นเหรอ เฮ้ยทำยังไงวะถึงจะได้สอง มาดิ มาดิ เนี่ยกูก็แพ้อยู่แล้ว ศักดิ์ศรีมันกอบกู้ ว้าว
ไม่ไรต่อให้
ดูนะครับคนที่แบบว่าใกล้จะแพ้มักจะบอกว่าไม่เป็นไรผมต่อให้มันคือข้ออ้าง
26โอเค
23มา
พอแล้วพอแล้ว
ตาสุดท้ายนะครับ
อายเขาเจ้าของช่องแพ้
อ่ะพอมีเอาจริงๆว่าพอเราไม่ได้ถ่าย คือผมจะค่อนข้างชนะแม่งเกือบทุกรอบ
เหรอไม่เก่งไม่เก่ง
พอมีกล้องแม่งก็แพ้อย่างเงี้ยแหละ ไม่เป็นไร EP หน้าต่อมาเราไปชม
เองสุด ยก
มาดิครับมาดิครับ แน่ใจแล้วเหรอครับ
ถือว่าสอง
อะไรนะ
ถือว่าสอง
แน่ใจแล้วเหรอครับ มัน3เลยนะครับ ยังละ
แ
ดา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  ดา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  ดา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 โอ้ยเฮียเสียงมันขึ้นแล้ว ไหนมึงเดินตัวไหน
ตอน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 
มึงเดินตัวไหน
เดินแล้ว
เดินแล้วแล้วมึงเดินตัวไหน
เดินตอนนั้นแหละ
อ่ะกูเดินแล้ว
ปาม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 
เดินตัวไหนแม่งก็เปิด3เปิด2ให้มันว่ะ มึงเดินไปแล้วตามกูเดิน
ยังไม่เดินอีกเหรอ
เออ ก็มาดิครับ ฟอสซิลสยิวกิ้ว ก็มาดิครับสามสาม จะบอกว่าลุมบู กูก็ได้สองกล้องเออ
อันนี้แพ้แน่นอน
เฮ้ยมั่นใจตัวเองหน่อยดิ สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เราลืมตา <coughs> ไม่เป็นไรครับวันนี้เสียงหายไหมตะโกนเมื่อกี้ สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เราลืมตา <coughs> ก็ไม่เป็นไร เมื่อเกิดมาแค่นี้เมื่อมีเท่าที่มี ทำมันให้ดีที่หนทางยังมีอยู่สู้เพื่อคนที่รัก สุดให้ได้ดู เท่าไรไงหัวใจมีแรง มึงต่อให้ใช่ไหม
เออ เล่นอยู่
<laughs> ว้าว เร็ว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 กูจะได้ปิดคลิปบ้าง
เอาเร็วๆนี่เร็วๆแดกไปเยอะๆนะ
เออ <laughs>
เอาให้หมดนะ
พูดเองนะ มันต่อวะได้ป่าวะเออได้แหละปะ เนี่ยได้เลยวะเอาดิเอาดิ มาดิ เหี้ยตรงไหนดีวะกูไม่รู้ งง มาดิเอาดิเร็ว ยังงงนะกู
เร็วเร็ว
เออ
เอาแพ้
มานับ เท่าไหร่
24
26
เก็บ
โอ้ ไม่เป็นไรตาสุดท้ายก็ยังดีเหรอวะ อ่ะก็โอ้ยเจ็บคอ ถ้าใครที่อยากเล่นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม แล้ว อย่าลืมติดตาม ช่อง Exercise Strong แต่ไม่ได้ลงคลิป
ไปติดตามอย่าไปติดตาม
แต่มันไม่ได้ลงคลิปกี่อาทิตย์แล้ว กี่เดือนแล้ว
ไปร้อยอาทิตย์ได้นะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งช่องเรื่องไปช่อง The Kingdom ช่อง Exercise Strong นะครับ แล้ววันนี้ กับเกม หมากเต็มขอเรียกชื่อว่าหมากเต็มแล้วกันนะครับลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอาไม่หวัดดีคุณดูแล้ว สวัสดี
ดูโน่มาเตมีซุ่งมีซุ่งแล้วตอนนั้นตาย
<laughs>